ความฝันของเรามันเกิดจากการเรียนรู้ความใฝ่ฝันของคนอื่นในสังคมนี้จริงครับ พอเรามองกลับไปเนี่ยผมขออนุญาตคารวะ อาจารย์ถนอมใจภักดีแล้วกันว่า ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็น คำที่นำมาทำมากๆอย่างคำว่าความรู้มันเหมือนกับเป็นเรื่องของคนในชุมชนวิชาการอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เมื่อเราลงไปสัมผัสการเข้าไปแตะต้องกิ่งไม้กิ่งหนึ่งหนองน้ำ ใบไม้ใบตาลในพื้นที่เนี่ย มันล้วนแล้วแต่นำพามาสู่การเชื่อมร้อยเข้ากับคนในพื้นที่ซึ่งเราจะได้รู้จักเราจะเรียกมันว่าลูปของคนคนหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ย1วันใช้เวลากี่ชั่วโมงในการทำงานใช้เวลากี่ชั่วโมงพักผ่อนเราจะเจอพื้นที่ที่มันเชื่อมระหว่างชีวิตแบบจารีตชีวิตแบบชนบทแล้วกันนะครับกับชีวิตสมัยใหม่ คือยกตัวอย่างพื้นที่ที่เราไป มาเนี่ย บ้านสะพือมันจะเห็นว่า เทคโนโลยีโบราณเนี่ย เราใช้คำว่าการต้มเกลือ มันทำให้พื้นที่ตรงนี้มีการผลิต ที่ มันไม่ได้พึ่งพาฤดูกาลนะครับมันไม่ใช่การปลูกผักที่ต้องการน้ำฝนแต่ว่ามันสามารถผลักดันให้ลูกบ้านเนี่ยได้มีโอกาสไปเชื่อมตัวเองกับ ระบบ ความรู้สมัยใหม่คือการเรียนหนังสือแล้วก็มีการขยับฐานะ คุณค่าชีวิต ที่ผมคิดว่ามันควรจะ ไปถึงให้ได้ในเร็ววันนี้คือการ ถ้าตอบหล่อๆก็ประมาณว่าเราทำประโยชน์ให้กับ คนอื่นแต่จริงๆมันพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะบางครั้ง เรากลับพบว่า ความหวังดีหลายๆอย่างนะครับความไม่รู้ ความ ใจเร็วด่วนได้เนี่ยเรากลับไปคิดแทนหรือว่าไปแทรกแซงทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันกลับจะ ทำให้สถานการณ์มันแย่ลง คุณค่าที่ดีที่สุดเท่าที่คิดได้ตอนนี้ก็คือเข้าใจ ข้อจำกัด ของเครื่องมือที่เรามีเข้าใจข้อจำกัดของทุนต้นทุนต่างๆที่เรามีแล้วก็พยายามจะทำให้มันเกิด ความงอกเงยโดยที่ไปกระทบกับ การใช้ทรัพยากรส่วนรวม ให้น้อยที่สุดซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยการทำนิทรรศการศิลปะแต่ละครั้งเนี่ย มันมีต้นทุนหรือว่ามันมีการ กระบวนการที่ เราใช้ทรัพยากร สนับสนุนเบื้องหลังเนี่ยหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเวลาไม่ว่าจะเป็นการใช้คน วันนี้นะครับผมก็เพิ่งคุยกับเพื่อนที่เป็นศิลปินว่า จนกระทั่งป่านนี้นี่เองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานโดยที่ คิดแบบ high-end เช่นว่าเราอยากจะใช้เครื่องมือที่ดีที่สุด เราอยากจะเบียดเบียนตัวเองให้น้อยที่สุด แต่การกลับว่าด้วยความ ภาวะเจ้อุ้มค่อมที่เราต้องทำงานกับวิชาชีพของเราเนี่ย มันกลายกลับเป็นว่า เรานึกเสมอว่าบางครั้งเราขี้เกียจบ้างก็ได้เราทำน้อยบ้างก็ได้แต่ว่า ภายใต้การแข่งขันหรือว่าภายใต้การที่ว่าเราจะถูกเห็น ในวิชาชีพเราเนี่ย เอาเป็นว่า คุณค่าสูงสุดของผมก็คือคิดว่า ควรจะ หา ไม่อยากใช้คำว่าตรงกลางหา จังหวะชีวิตที่มัน ไม่เบียดเบียนตัวเองมากที่สุดเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำงานศิลปะอย่าลืมว่าเราก็ขูดรีดตัวเองด้วยครับ อยากจะให้คนที่มีส่วนในการตัดสินใจนะ ทำให้คนเข้าถึงโอกาสได้มากขึ้นกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเช่นการศึกษาการรักษาพยาบาลถนนหนทางที่มันปลอดภัยนะครับ แม้กระทั่งเรื่องใกล้ตัวคือเรื่องการขนส่งสาธารณะก็สำคัญ ทุกครั้งที่เรานึกถึง แรงงานคนอีสานเนี่ย กี่ปีมาแล้วที่เราได้ยินจากข่าวว่าเขาต้องกระเสือกกระสนกลับมาบ้านเกิดเพื่อจะมาฉลองไม่กี่วันด้วยโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมที่มัน ทำให้ดีได้ แล้วก็ควรทำมานานแล้วเราควรจะพูดความจริงนะครับการที่สังคมมันมีความเอาความจริงขึ้นมากลางแล้วพูดกันมากขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็น ทางออกที่ดีระหว่างทุกฝ่ายแล้วก็ ความฝันสูงสุดของผมก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าภายใต้ โจทย์ที่ว่าเราไม่เอารัดเอาเปรียบแม้แต่เอารัดเอาเปรียบตัวเราเองเพราะว่า เวลามันเป็นต้นทุนที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะใช้เวลาเพื่อจะเพาะปลูก แล้วว่าคำว่าเพาะปลูกเนี่ยมันก็เกี่ยวกับคนด้วยการเวลาที่เราจะสูญเสียไปสำหรับคนรุ่นลูกรุ่นหลานในการที่จะให้เขามีโอกาสเรียนหนังสือมีโอกาสเดินทางมีโอกาสได้เข้าวิพันธ์ดีๆผมคิดว่าความฝันสูงสุดก็คือว่า เคารพแล้วก็ พูดความจริง กันมากขึ้น ในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการที่เราสามารถที่จะ กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ทุกวันนี้ผมเจอคนที่ ต้องกระเสือกกระสนเพื่อจะ มีชีวิตความเป็นอยู่ในขั้นพื้นฐานเนี่ย มาก เอาจากมุมมองผมคือจังหวัดขอนแก่น ผมคิดว่า อนาคตข้างหน้านี้ ประชาชนน่ะ ควรจะ ไม่อยากใช้คำว่าถูกอุ้มชูนะแบบแต่อยากใช้คำว่า โครงสร้างกลับไปที่โครงสร้างพื้นฐานนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสการศึกษาอาชีพ การพัฒนาทักษะ ระบบสาธารณูปโภค ผมคิดว่าอย่างน้อยเติมเต็มตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ไม่สามารถไปไกลจากโลกนี้ได้ เพราะว่า ด้วยข้อจำกัด ด้านอายุไขเนี่ย ในวัยของการทำงาน ช่วงเวลาใดที่เราจะชะลอตัวเอง จะหยุดพัก จะผ่องถ่ายความรู้ทักษะ ซึ่งเราได้เรียนรู้มา แต่ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือ ความฝันคือประชาชนน่ะไม่ควรกระเสือกกระสนมากเท่าที่ควรอย่างเท่าที่เป็นเหมือนกับว่า ต้องจ่ายแพงให้กับการกินการอยู่การเดินทาง ผมคิดว่าอนาคตน่ะความฝันของประชาชนน่ะก็คือว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถ อยู่ได้เต็มศักยภาพโดยที่ไม่ต้องไปช่วงชิง หรือว่าไม่ต้อง ลดทอนตัวเองมากเท่าที่ควรประมาณนั้น